พี่สุดสวย มาต้อนรับน้องจันเจ้าเหรอ พี่สุดสวยพูดสิลูก ฮะ วันนี้หวยออกอะไร วันนี้หวยออกอะไรลูก หวยออกอะไร หืม สุดสวยน่ารักไหมลูก น่ารักไหม สุดสวยน่ารักไหมลูก น่ารักไหม ฮะ โอ้โห น่ารัก ว่างแวะมาหาน้องจันเจ้ามั่งนะ น้องจันเจ้ากลับมาบางปูแล้วนะลูก ฮะ แวะมานะลูกนะ แวะมาคุยกับน้องจันเจ้ามั่งนะลูกนะ สวัสดีค่ะ เขาชื่อสุดสวยค่ะ สวัสดีค่ะ เขาชื่อจันเจ้าค่ะ จันเจ้าคิดถึงพี่สุดสวยจังเลยค่ะ พี่สุดสวย พี่สุดสวยมาทางนี้ลูก มาทางนี้ พี่สุดสวย พี่สุดสวยมาทางนี้ลูก เดินมาทางนี้ลูก มาทางนี้ เดินมาทางนี้ลูก เดินมาทางนี้ เก่งมาก เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมากค่ะ พี่สุดสวย พี่สุดสวยมาหาน้องจันเจ้าเหรอลูก หืม พี่สุดสวยมาหาน้องจันเจ้าเหรอ หืม หืม พี่สุดสวยมาหาน้องจันเจ้า หืม หืม พี่สุดสวยมาหาน้องจันเจ้า น่ารักจัง หืมหืมหืม สุดสวยค่ะ พี่สุดสวย มาหาน้องจันเจ้าเหรอ พี่สุดสวยน่ารักไหม พี่สุดสวยเก่งจัง แล้วน้องอ่ะ หืม จะเอ๋เล่นจะเอ๋กับพี่สุดสวย อ่า พี่สุดสวย คิดถึงน้องจันเจ้าไหมคะ น้องจันเจ้ากลับมาแล้ว พี่สุดสวยแวะมาหาน้องจันเจ้าทุกวันนะ มาเที่ยวหาน้องจันเจ้าทุกวันนะคะ พี่สุดสวย พี่สุดสวยมาหาน้องจันเจ้าแล้ว พี่สุดสวยมาหาน้องจันเจ้าแล้ว พี่สุดสวย มางี้ลูก มางี้ มางี้ มาคุยกับน้องมาลูกมา สุดสวย สวยมางี้ลูก เร็ว มางี้ลูก มางี้ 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 มาคุยกับน้องจันเจ้า อ้าว คุยกับน้องจันเจ้าเลย พี่สุดสวย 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 โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น พี่สุดสวย คิดถึงจันเจ้าไหม น้องจันเจ้าคิดถึงพี่สุดสวยค่ะ